บรรยากาศเทศกาลถือศีลกินเจของจังหวัดจันทบุรีประชาชนเดินทางร่วมรับประทานอาหารเจภายในโรงทานที่มีการปรุงอาหารเลี้ยงฟรีถึงสามมื้อขณะที่อีกหลายพื้นที่ในภาคตะวันออกก็คึกคักไม่แพ้กันครับ บรรยากาศเทศกาลถือศีลกินเจจังหวัดจันทบุรีปีนี้คึกคักตั้งแต่วันแรกเริ่มต้นเทศกาลครับประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนและก็ประชาชนทั่วๆไปครับร่วมกันรับประทานอาหารเจภายในโรงเจที่ทางคณะกรรมการโรงเจมีการจัดเตรียมไว้บริการฟรีตลอดทั้งสามมื้อจนแน่นโรงทานครับโดยที่โรงเจแม่หงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีได้มีการจัดเตรียมอาหารไว้ในรูปแบบบุฟเฟ่ครับผู้ที่เข้ามาที่นี่ก็สามารถเลือกตักข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยหรือข้าวต้มและตักกับข้าวได้ตามใจชอบครับแต่ละวันก็จะมีอาหาร สามถึงสี่ อย่าง อย่างวันที่ผู้สื่อข่าวไปก็จะมีถั่วลิสงทอดแล้วก็กาน่าฉ่ายซึ่งมีประจำอยู่เรื่อยเป็นเครื่องเคียงให้รับประทานด้วยอิ่มอร่อยครบทั้งสามมื้อตลอดทั้งสิบวันของเทศกาลถือศีลกินเจนะครับ ส่วนที่จังหวัดตราดครับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายณัฐพงษ์สงวนจิตครับไปเป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินเจร้อยปีซึ่งอำเภอเมืองตราดร่วมกับศาลเจ้าแม่กวนอิมตราดสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับจัดขึ้นที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมตราดและสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้ถือศีลกินเจถือเป็นความสิริมงคลแล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยในงานมีกิจกรรมหลากหลายครับทั้งการเปิดโรงทานอาหารเจมีสตรีทฟู้ดอาหารเจ แล้วก็ในช่วงบ่ายมีการจัดแห่เทศกาลถือศีลกินเจการแห่อัญเชิญเจ้าถือเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่เทศกาลกินเจในปีนี้อีกด้วยครับ
ส่วนบรรยากาศเทศกาลถือศีลกินเจที่จังหวัดตราดก็เริ่มคึกคักนะคะโดยเฉพาะบริเวณหน้าสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์ค่ะและหน้าศาลเจ้าแม่กวนอิมตราดค่ะก็มีการปิดถนนนะคะตั้งร้านจำหน่ายอาหารเจให้กับประชาชนมีทั้งอาหารปรุงสำเร็จค่ะอาหารตามสั่งเจโดยเฉพาะข้าวแกงบุฟเฟ่เจนะคะอิ่มละสี่สิบบาทที่สามารถตักกับข้าวได้ตามใจชอบค่ะกี่อย่างก็ได้นะคะได้รับความนิยมจากประชาชนชาวตราดนะคะส่วนกับข้าวซื้อรับประทานที่บ้านค่ะก็ตักถุงละสามสิบบาทมีอาหารหลากหลายนะคะอย่างเช่นมีแกงหมูเจค่ะแกงส้มเจมีต้มจืดนะคะแล้วก็อีกหลากหลายนะคะขณะที่ร้านจำหน่ายอาหารเจจำพวกเต้าหู้ทอดเบาะเปี๊ยะทอดนะคะก็จำหน่ายชิ้นละสิบบาทก็ยังคงได้รับความนิยมจากประชาชนด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนที่หน้าสมาคมพุทธมามกะสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะนายนพรัตน์ศรีพรหมนายอำเภอศรีราชาพร้อมด้วยประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนเข้าร่วมขบวนแห่รับเจ้าในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจอย่างยิ่งใหญ่นะคะเพื่อไปรับอัญเชิญเทพเจ้าที่บริเวณสวนสุขภาพเกาะลอยศรีราชาโดยขบวนแห่ก็ได้เคลื่อนตัวจากสมาคมค่ะเดินรอบตลาดสดศรีราชาเรียบถนนชายหาดเกาะลอยค่ะโดยมีสาธุชนจำนวนมากเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงกันซึ่งในการเดินทางไปอัญเชิญเทพเจ้าในครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้องค์เทพเจ้านั้นมาเป็นประธานในการถือศีลกินเจแก่ผู้ที่มีศรัทธามาร่วมถือศีลกินเจในครั้งนี้ก็มีเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งเทศกาลถือศีลกินเจนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่สองถึงสิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรวมสิบวัน
ที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานพัทยาครับท่านประธานของมูลนิธิพร้อมด้วยคณะกรรมการแล้วก็บรรดาผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันประกอบพิธีเชิญเทพยดาฟ้าดินมาประดิษฐานณโรงเจสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานนาเกลือเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เริ่มต้นเทศกาลกินเจปีนี้ครับโดยที่โรงเจสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานนาเกลือจะจัดในเรื่องของการกินเจตั้งแต่วันที่สองถึงสิบสองตุลาคมโดยในแต่ละวันก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันออกไปครับรวมทั้งโรงทานก็มีแน่นอนครับทั้งสามมื้อเช่นเดียวกันนะฮะ กลับไปดูที่ทางด้านของสมาคมพุทธมามกะสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชานอกจาก มีขบวนแห่องค์เทพเจ้าตามที่ได้บอกไปก็มีอาหารเจด้วยนะครับมีประชาชนทั้งชาวศรีราชาแล้วก็ใกล้เคียงมารับประทานอาหารเจกันในช่วงของเทศกาลกินเจนี้ก็จะให้บริการแบบนี้ครับทุกๆวันไปจนถึงสิบเอ็ดตุลาคมนี้โดยทางปีนี้ก็เปิดให้ครบทั้งสามมื้อทั้งเช้ากลางวันเย็นเช่นเดียวกันซึ่งทางสมาคมก็ได้เตรียมบุคลากรไว้ให้บริการแม่ครัวหลายสิบคนนะครับก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำอาหารเจกันหลายๆเมนูนะครับช่วงเช้าช่วงเย็นก็จะเป็นกับข้าวหลากหลายชนิดส่วนถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยจะเป็นอาหารจานเดียวเมนูยอดฮิตของที่นี่เห็นบอกว่าเป็นผัดผักบุ้งเจนะครับใช้วันวันหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่าสองร้อยกิโลกรัมก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีประชาชนไปเยอะสนใจก็เรียนเชิญได้นะครับ
ค่ะ